อ่ามาริยาวันนี้เราจะมาเรียนภาษามาลายูมาเลเซียนะแต่ว่าเรียนเป็นวิชาเลขอ่ะอ่านตามปะนะครับ
โอเค
Kenali
Kenali
Tambah
Tambah.
อ่า kenali tambah แปลว่ารู้จักบวกหรือว่ารู้จักการบวกนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็คือ satu
Satu.
อ่า satu แปลว่าอะไรนะ
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะทีนี้มาดูในนี้รูปผู้ชายใส่เสื้อเหลืองนะครับกับเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าเนาะมาดูว่าเขาพูดอะไรกันผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองบอกว่า ada empat bola
Ada empat bola
di dalam bakul
di dalam bakul.
อ่านะครับ ada แปลว่ามี empat แปลว่าอะไรนะ
เออ
สี่
สี
นะ bola ลูกบอล
สี่
อ่าฉะนั้น
bola ลูกบอล
ฉะนั้นลูกบอลสี่ลูก ada empat bola
Ada empat bola
dalam bakul
dalam bakul.
อ่า di dalam bakul นะครับ di dalam แปลว่าข้างในนะ bakul แปลว่าตะกร้าเห็นไหมเห็นไหมอ่ามีลูกบอลสี่ลูกอยู่ในตะกร้านะสีเหลืองพูดใช่ไหม
ใช่
Ada empat bola di dalam bakul อันนี้สีเหลืองพูดสีฟ้าพูดว่า saya masukkan satu bola lagi อ่าพูดตามปะ saya
Saya
masukkan
masukkan
satu bola
satu bola
lagi
lagi.
อ่า saya แปลว่าฉัน
แต่ลูกบอลน่ะมันมีห้าลูกนี่
ใช่มันมีห้าเพราะว่าหนูเห็นใช่ไหมว่ามันมีอยู่สี่ลูกอยู่ในตะกร้าแล้วแล้วสีฟ้าบอกว่า saya masukkan ฉันใส่หนึ่งลูกบอลลงไปอีกฉะนั้นมีอยู่แล้วสี่ถ้าใส่ไปอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
ห้า
เก่งมากฉะนั้นเราก็เลยเห็นลูกบอลอยู่ในตะกร้าห้าลูกใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะทีนี้มาดูวิธีคิด Berapa jumlah bola
Berapa jumlah bola?
อ่าเอาอีกที Berapa
Berapa
jumlah
jumlah
bola
bola?
อ่า berapa แปลว่าเท่าไหร่ jumlah แปลว่าจำนวน bola แปลว่าลูกบอลลูกบอลมีอยู่เท่าไหร่จำนวนลูกบอลมีอยู่เท่าไหร่ Berapa jumlah bola
Berapa jumlah bola?
อ่าฉะนั้นเราเห็นเมื่อกี้อันนี้ลูกบอลกี่ลูกลูก
ห้า
นี่นี่ตรงนี้อ่ะเท่าเท่าที่ตรงนี้ก่อนเท่าไหร่
สี่
สี่ลูกแล้วก็อันนี้ลูกสีเหลืองอีกหนึ่งลูกใช่ไหมและลูกศรแบบนี้ก็คือเอามารวมใช่ไหม
เอามารวมเป็นห้า
เอามารวมเป็นห้าฉะนั้นเวลาเราพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์แบบมาเลเซียเราจะพูดอย่างนี้นะ Empat
Empat
bola
bola
dan
dan
satu bola
satu bola
jadi lima.
Jadi lima.
Okey, bola semuanya.
Bola semuanya.
อ่านะครับ Empat แปลว่าสี่ bola แปลว่าลูกบอลฉะนั้น empat bola ลูกบอลสี่ลูก dan satu bola แล้วก็
Dan satu bola.
อ่าแล้วก็อีกกี่ลูก
ห้า
เอ้ยอีกอีกกี่ลูกอีกกี่ลูก
หนึ่ง
หนึ่งฉะนั้น jadi lima แปลว่าเป็นห้าแล้วก็เป็นห้าอะไร bola ก็เลยเป็นลูกบอลห้าลูก
Bola.
Semuanya
Semuanya.
Ya, semuanya แปลว่าทั้งหมดโอเคมาดูข้างล่างต่อนะครับอ่ะวิธีคิดนะเห็นใครเนี่ยผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงผู้หญิงกำลังถือตัวต่อตัวต่อสีเหลืองเนี่ยมีกี่จุดลูกมีจุดสีฟ้ากี่อัน
เออหนึ่งสองสามเอ้าหนึ่งสองสามสี่
สี่นะมีสีฟ้าสี่อันฉะนั้นสี่ในภาษามาลายูคืออะไรนะ
เอ่อ
Empat
Empat
อ่าต่อไปตัวต่ออีกตัวหนึ่งที่เป็นสีชมพูมีสีฟ้ากี่อัน
หนึ่ง
หนึ่งก็คือ satu
Satu
อ่าฉะนั้นนี่ em
เหมือน satu dua tiga
เฮ้ย satu dua tiga ไงใช่ไหม <laughs> satu dua tiga อ่าอันนี้คือ
อันนี้หนูอ่านออกเพราะหนูเรียน satu dua tiga ไง
อ่าแล้วก็พอเป็น satu dua tiga แล้วก็ต่อไปคืออะไร
Empat lima
Empat lima นี่ไงอันนี้คือ empat empat นะครับแล้วก็อันนี้คือ satu ฉะนั้น empat กับ satu ก็เลยเป็น lima อ่ะทีนี้มาดูพอเราเอาสี่อันบวกกับหนึ่งอันจะเป็นเท่าไหร่สี่บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สี่บวกหนึ่งเป็น
อ่ะนับสินับนิ้วสิสี่บวกไปหนึ่งสิอ่าสองสามสี่แล้วก็บวกหนึ่งห้าเป็นเป็นห้าเก่งมากสี่บวกหนึ่งได้ห้าเราก็มาดูรูปข้างๆนะสีเหลืองมีกี่ช่องลูก
ได้ห้า เออ
อันนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสาม
สี่
สี่เก่งมากสีเหลืองมีสี่แล้วสีเขียวอ่อนล่ะ
ลืมหนึ่ง
หนึ่งฉะนั้นสี่บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้าโอเคภาษามาเลเซียก็เลยบอกว่า empat
Empat
tambah satu
tambah satu
ya tambah
tambah
tambah แปลว่าบวก empat tambah satu
Empat tambah satu
jadi lima
jadi lima.
อ่าสี่บวกกับหนึ่งเป็นห้าฉะนั้นสรุปในสีชมพูนี่ก็คือ jumlah
Jumlah
bola
bola
Ialah
Ialah
lima.
lima.
Nah, jumlah แปลว่าจำนวน bola แปลว่าลูกบอล ฉะนั้น jumlah bola แปลว่าจำนวนของลูกบอล Ialah แปลว่าคือนะครับ jumlah bola ialah lima จำนวนของลูกบอลทั้งหมดมีกี่ลูกนะคะ
ห้า
เก่งมาก ภาษามาลายูห้าคืออะไรนะคะ
เอเอ็ม
ลี
Lima.
Lima โอเค เก่งมาก วันนี้ไปนอนได้ โอเคอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.